สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน มาถึงบท ดอกเบี้ยและมูลค่าของเงินนะคะ ในคณิตศาสตร์ O-NET หกสิบสี่ เนี่ย เราก็มีความพิเศษสุดคือ เพิ่งออกบทนี้เป็นปีแรกจ้ะ นี่พิเศษมาก <laughs> น้องๆหลายคนคงแบบน้ำตาไหลอะเอาจริงๆพี่ปั้นว่า เพราะว่า ดอกเบี้ยและมูลค่าของเงินนะคะ คือจากประสบการณ์ที่พี่สอนมานะคะ ก็คือว่าในแต่ละโรงเรียนนะคะ ก็จะสอนบทนี้แบบแวบๆ แบบ เหมือน เหมือนรถเมล์สายแปดอะค่ะ วิ่งเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือ ประเด็นคือน้องงงสุด แล้วก็ไม่เข้าใจว่าแบบ เฮ้ย มันจะเอาไปใช้อะไรหรือว่าคือเขาต้องคิดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบ เอาไม่รู้อะออกมาแล้วอะในตัว final อย่างเงี้ย คือเอออันนั้นพี่พี่ปั้นสงสารเลยนะ แต่ทีนี้ว่าตอนที่เขาสอบ O-NET อะค่ะ รอบปีหกสี่ก็คือปีนี้ คือน้องๆจะแบบใช้ความแบบ รถเมล์สายแปดไม่ได้แล้วไงคะ เออ เราเราก็ต้องแบบ เข้าใจแบบลึกซึ้งนะ เพราะว่ามันเป็นบทที่ออกแบบเพียวๆเลย ไม่มีบทอื่นผสม คือออกแบบเนี่ยสามข้อ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็นช้อยห้าตัวเลือกนะคะ อยู่สองข้อ แล้วก็ให้น้องระบายตัวเลขอะค่ะ อยู่ข้อหนึ่งนะคะ ได้แล้วก็มีการออกทั้งหมดสามเรื่องนะคะ ที่สำคัญก็คือดอกเบี้ย มูลค่าของเงิน แล้วก็ค่ารายงวด อ่ะ ทีนี้นะ เอ่อ บทนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่ปั้นจะสอนให้ใหม่เลย ว่าน้องจะต้องใช้วิธีคิดแบบไหนนะคะ เออ สอนตั้งแต่พื้นฐานเลยละกัน เพราะว่า อันเนี้ย คือในส่วนตัวพี่ปั้นคิดว่าบทนี้มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันมาก เพราะยังไงก็ตามน้องๆจะต้องใช้เงิน และบทนี้เกี่ยวกับเงินล้วนๆเลย อ่ะ น้องจะต้องรู้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า หัวข้อแรกนะคะ ดอกเบี้ย มีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ